สบายดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนเด้อมาพอกันยามบ่ายๆประมาณสองโมงนี่พี่น้อง ตำข้าวปุ้นพี่น้อง ทางหลังมาตบอ้วนรับเด้อพี่น้อง มามาพี่น้องตำข้าวปุ้น มื้อนี้พักผ่อน บ่ได้เกี่ยวข้าวมื้ออื่นอาจจะ บางเทื่อก็ได้เกี่ยวบางเทื่อก็บ่ได้เกี่ยว เพราะว่าย้านพายุมาผัด กับข้าวบ่สุกแน่พี่น้องเอ้ย ย้านพายุเข้าแล้วปั่นก้อน ได้ข้าวสิบหกเป่าเมื่อวานนะ แล้วก็ปั่นข้าวแล้วก็พากันไปหาเห็ดเนาะเมื่อวานนะ วันนี้ พักผ่อน ซักเครื่องซักแพรพี่น้อง บ่เขียวเพิ่นก็ไปเวียกตามปกติ ตามปกติเนาะพี่น้องซึ่งเว้าผิดๆถึกๆมากล้องกับบ่แจ้งเนาะพี่น้องมัวๆอยากพี่น้องมามา ผักของเฮาผักข้าวทอง สมัยแต่ก่อนเนี่ยซึ่งกินยากนะผักนะพี่น้อง กินครั้งแรก อันก็อาจจะบ่สิ้นปากเนาะพี่น้อง เพิ่นบีบ เส้นมันเหนียว อืม มาก็ตำส้ม <laughs> ย่างครึ่งหนึ่ง ได้สิบหกเป่า ย่างหั่นประมาณได้บ่ห้าเป่า พระเจ้าถามพี่น้อง <laughs> ถามเดี๋ยวเกี่ยวข้าวสบายเนาะ ไกลกัน บ้านซึ่ง ข้าวบ่งามปานใดพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดคุปี เพราะว่า บางปีก็ได้บางปีก็บ่ได้ปีนี้ลุกพี่น้องบ่ได้ ได้ข้าวสิบหกปานเออได้ข้าวสิบหกเป่าว่าผิดพี่น้อง ได้ข้าวสิบหกเป่า ให้ค่ารถปั่นเป่าหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ปั่นกันกับแม่คำนางผู้ ห้าเป่า ทั้งเบิดสามพูดพี่น้องค่าหน้าไม่เท่าลี่ห้าเป๋า ทวิตเพิ่นเว้าตกลงว่าค่าหน้าเพิ่นน่ะ เจ็ดเป๋า เศร้าเฮ็ดนาแม่พี่น้องซึ่งเศร้าเฮ็ดนาแม่ครึ่งหนึ่ง ก็ตกลงกับเราว่าสิให้ค่าหน้าเราอันเจ็ดเป๋าคันได้เข้า และสะอึ้งหั่นแหละ ปั่นเมื่อวานได้ข้าวสิบหกเป๋า ได้ข้าวสิบหกเป๋าแล้ว ปั่นกันกับแม่คำนางคนละห้าเป๋าให้เท่าดีห้าเป๋าพี่น้อง พี่น้องก็เคยเศร้าอยู่บ่พี่น้องเศร้าเฮ็ดนาหรือว่า เคยคือเฮากับเศร้าที่ขายคอกขายเครื่องล่ะพี่น้องเข้าห้านเศร้าอย่างนี้ล่ะ ให้ก็ให้ให้ค่าเช่าเรา แม่นอยู่แม่เฮาก็ คือแม่เนาะคือเป็นหยังอาจจะพี่น้องอาจจะถามว่าเป็นหยังคือเศร้า หน้าแบบเพิ่นแบ่งให้สาวอึ่งเราครึ่งหนึงก็เป็นพูดของ แม่ เพิ่นเราเราบ่ได้เฮ็ดล่ะซึ่งขอเฮ็ดล่ะ เสาหน้าเราแต่ว่าปีนี้มันบ่ได้พี่น้อง อืมเอื้อมัน ปีนี้บ่ได้ละให้เราหาเป๋า ซึ่งเฮ็ดพอได้อันข้าวปลูกนาแซงพี่น้อง ลงนาแซงต่อ สาวต้อยเพิ่นก็เฮ็ดนากับผัวเพิ่น ซอยกับหน้าเพิ่น แต่บ่มีเงินมีคำดอกพี่น้องเต้าลี่เพิ่นมีไร่มีนาให้ลูกให้เต้า เพิ่นมีที่ดินหลายยอมรับว่าเรามีที่ดินหลายไปเท่าลี ให้ลูกให้หลานเฮ็ดไร่เฮ็ดนากิน การร่ำการเรียนครับ บ่มีเงินพี่น้อง ดินนี่ก็แต่พ่อเพิ่นแหละหาไว้ให้ เราบ่ได้ขายได้แม่เขาเอง เราเป็นคนประหยัด อดออม เกิดมาน้อยการศึกษาบ่เป็นนักเรียนหนังสือก็แม่นพี่น้อง แต่เรามีที่มีทางให้ลูกให้เต้า เฮือนสะอึ้งปุกนี่ก็ดินแม่เพิ่นปันให้ คันไปเกี่ยวอีกอะได้อยู่ประมาณสามเป่าหรือสี่เป่าห้าเป่าอะไรพี่น้องน้องหมูฮู คันเกี่ยวบัดนี้ก็ซื้อสิตีเอาข้าวปลูก ตีข้าวปลูกเรือแล้วกะ สิให้เขามาปั่นอีก ได้เท่าใดกะปั่นกับเขาแม่คำนางน้องเฮ็ด เฮ็ดคนนำเขาเจ้าพี่น้องซื้อกะ เขาเจ้าก็จบไปพี่น้องเอ้ย เขาลุงว่าง หน้าก็เขามีแต่เขาเจ้าไถเขาดำบ่พร้อมผัวพร้อมเมีย ซื้อหาดำแต่คนเดียว ยากน้องก๊อฟแน่ แต่ว่าซื้อหาออกรถไถ เฮาเป็นแฮงรถไถลาวละเป็นแฮงคนพี่น้อง น้ำมันน่ะสะอึ้งเป็นคนออก รถไถก็รถไถสะอึ้ง ก็เล่าแห้งเบิดผัวเบิดเมียมาลูกนำพี่น้อง อืม เฮิงๆจังบ่าวเขียวออก พักเวียกมาเกี่ยวซอยมาไถซอยนากะดำซอย นาแซงล่ะ เราไปเฮ็ดน้ำมาแซง เพราะว่า นาเราก็มี นาปีละ นาเราก็มีคือกันพี่น้องแต่ว่ามันบ่ได้เฮ็ดหัวล่ะเว้า ก็เลยคันคันเฮ็ดหัวก็เฮ็ดหลายมันบ่คุ้มค่า ก็เลยมาขอเฮ็ดนำสาวอึ้ง คนที่เห็นคลิปนำตลอดเลยพี่น้อง ถ้าเป็นคนดีเนาะพี่น้อง ซื่อสัตย์ต่อกันเฮาก็ฮักแพงกันได้ดน บางคนน่ะ เห็นแก่โตบ่สัตย์ซื่อต่อเฮาเฮาก็ ปล่อยเขาไปพี่น้อง เฮาหาคนที่ ไว้ใจเฮาได้ มีหยังก็แบ่งปันกันกินพี่น้อง ถามถึงเขาไอ้ดอนซึ่งก็ยังเป็นห่วงเป็นใยเราคือเก่าพี่น้อง แต่แบบ บ่ได้สู้ไปหา บ่ได้สู้ไปลิ้นไปหัวนำเพราะว่า ซึ่งก็ยากเฮ็ดนำไร่นำนาพี่น้อง หนึ่งมาก็มันก็บ่สะดวกแล้วพี่น้องไปลิ้นเฮิงเฮาจั่งไปลิ้นนำกันมันก็บ่สะดวกพี่น้อง อาจจะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็อาจจะเป็นห่วงอยู่พี่น้องห่วงห่วงห่วงครอบครัวเขาไอ้ดอนเนาะ ซึ่งก็เป็นห่วงคือกัน แต่ว่ามันก็บ่สะดวกหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งก็เลยบ่ บ่ได้ไปลิ้นไปลิ้นบางเทื่อก็ไปถ่ายคลิปพี่น้อง ก็เลยซึ่งก็อยู่แต่ครอบครัว หาเพื่อนใหม่เนาะพี่น้อง อืมไปกินข้าวแซ่บเนาะ อ่าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้า คลิปนี้ก็ว่าสบายดีเด้อจ้า